วันนี้ มีผลไม้ มะปรางครับ
อืม
หน้าร้อนช่วงนี้เป็นฤดู ที่มะปรางออกครับ เราก็กินมะปรางกินตามผลไม้ตามฤดูกาลครับ
หวานอมเปรี้ยว แต่ลูกนี้ออกหวาน
กินตามฤดูกาลราคาจะไม่แพง กินเลยนะ
รอ รอประธานมาเปิดก่อน
โอ้ยประธานมาเช้านะ อือหือ ต้องจิ้มด้วยนะเนี่ย มันสุกแล้ว
จิ้ม <laughs> อร่อยจิ้มมันจะอร่อยมันหวานอมเปรี้ยวเออ
ใช่เหรอ มันสุกหวานแล้วนะ
อืม
อืม
อร่อยไหม
มันก็อร่อยมะปรางก็อร่อยอยู่แล้ว หวานอยู่แล้ว
อืม
เจอน้ำจิ้มหวานอีก ก็มีแต่เบาหวานแล้วตอนนี้
ปลาหวานกุ้งแห้ง เข้ากันดีมาก
ดูดให้หมดนะครับ ดูดให้หมดให้ขาวเลย อ่ะ
อืม
ทำแบบนั้นเหรอ
อืม อืม ใส่กุ้งแห้งเข้าไป หอมแดงซอย โอ้ยตาย หอมแดงซอย พริกแห้ง โมะแล้วก็โมะเข้าปาก
โอ้โห
อืม
<laughs> อร่อยมากเลย
ดี อร่อย
พอแล้วก็แยกย้าย
บ๊ายบาย